สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand ในเกม Axe Mobile นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอดีว่ามันเป็นช่วงที่
Three, two,
เขาเรียกว่าเป็นการพี
start.
วี พี หนึ่งหนึ่ง นะครับ Field of Honor นะครับกำลังเปิดพอดีนะฮะก็เลยอัดคลิปดีกว่านะฮะว่าการลง หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันสนุกยังไงนะครับผมสำหรับสายอาชีพที่ผมเล่นนะครับ ก็คือสายอาชีพ Blade Master นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าผมฆ่าต่อเนื่องไปกี่คนแล้วนะครับผม สี่ นะครับผมตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับอ่า Arena Score นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มนะครับ rank อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ และของรางวัลของ Field of Honor เนี่ยก็คือเงินนะครับ แล้วก็ค่าเนี้ยนะครับ Valor นะครับ แล้วก็ที่สามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับ แล้วก็มี rune drop เพียบเลยนะครับ ผมจะกด try again try again try again ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่ากิจกรรมมันหมดนะฮะ เพราะว่าก็สนุกดีนะครับ ไต่ rank อันนี้ไปเรื่อยๆก็สนุกดีนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่นให้ดูว่ามันจะมีโอกาสได้เจอใครที่ไหนยังไงบ้าง และตอนนี้ผมยังชนะต่อเนื่องยังไม่แพ้เลยนะ สี่ครั้ง นี่ไม่อยากจะโม้นะครับผม จริงๆแล้วที่ชนะเนี่ยเพราะว่า random เจอคนเลเวลน้อยกว่าเยอะนะครับผม ตัวละครผม สามสิบเจ็ด และส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเจอ อ่ะ เจออีกละ เจอเลเวล สามสิบ เจอเลเวล ยี่สิบ กว่าๆ เพราะว่าผมยังไม่เคยมาไต่ rank กิจกรรมนี้เลยนะครับ ถ้า rank สูงๆขึ้นไปก็คงเจอคนเก่งแล้วแหละนะฮะ มา นี่ สามสาม นักธนูนะครับ เอ้ย หน้าลอย นักธนูหน้าลอยวะสู้ได้ไหม ก็พอสู้ได้เนาะ นักธนูมันเป็นสาย
Three,
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
two, one,
เอ่อ support ใช่ปะ
start.
ตัวเราเป็นนักฆ่านะเว้ย สาย พี วี พี นะ ตึมโยนไปก่อนหนึ่ง skill โยนไปก่อนสอง skill สาม skill ตายนะครับ สาม skill นะฮะ จะบอกว่า skill Blader เลยทีเด็ดเลยคือ skill อะไรรู้ไหม คือ skill ฟัน
Such a simple task.
มันจะเป็น skill ฟันทีเดียวอะมัน มันชื่อ skill อะไรวะ มันจะเป็นรูปดาบซามูไร อ่ะ rank up แล้วนะครับ เป็น Minor หนึ่งนะครับ โอ้ ได้ rune มี rune ดีๆบ้างไหม เนี่ยผมกำลังคัด rune อยู่ ตอนนี้ผมพยายามคัด rune Carnage นะครับ ที่มันเป็นสีฟ้าแล้วมันจะเป็น off crit rate หรือ crit damage นะครับ พยายามคัด rune อยู่นะฮะ ก็ยังได้ไม่ครบ สี่ เม็ดเลยนะครับ ตอนนี้ได้มา สาม เม็ดเองนะฮะ คือตัวละครผมต้องบอกว่า build crit rate รัวๆนะครับ crit rate crit damage เนี่ยเดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ rune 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 เนี่ย นะครับ อ๋อแล้วก็จะบอกว่า rune คนละสีแม่งไม่นับเซตด้วยนะเนี่ย rune สีม่วงใช่ป่ะไม่นับเป็นเซตเว้ยอ่า option ของก้อนนี้ก็คือ crit damage แล้วก็ attack ใช่ไหมครับ เนี่ย rune สีฟ้ามีอยู่สองเม็ดถึงจะนับถึงจะนับเซตอันนี้เป็น crit rate ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็น crit rate ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังพยายามคัด rune อันนี้ skill damage ผมไม่เอา skill damage ผมไม่เอานะครับรอ drop rune แบบเนี้ย rune เครื่องหมายดอกจันเนี่ยที่มันเป็น crit rate หรือ crit damage จะเอามาใส่ในช่องสุดท้ายคือช่องเลเวลสามสิบแปดนะครับ อ้าวทำไมมันไม่ random แล้ววะหมดแล้วเหรอผมผมใช้แต้มหมดแล้วเหรอ อ๋อหมดแล้ว นะเข้าไม่ได้แล้วนะครับห้า ห้าครั้งแล้วต่อวัน ซื้อได้ปะ โห สิบ สิบเลยเหรอ อ่ะลองดูลองดูไหนๆก็อัดคลิปแล้วนะครับขอซื้อหน่อย โอเคได้อีกห้ารอบนะครับ มาดูว่าห้ารอบนี้ จะชนะต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับจริงๆเบลดเป็นสายที่ พี วี พี โหดมากนะครับผมบอกได้เลย เป็นสายที่ พี วี พี โหดสัสๆห้ารอบเมื่อกี้ไม่แพ้ใครเลยนะครับ เลเวลสามสิบแปดโอ้โหเนี่ยจะแพ้ก็คนนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะแพ้ก็คนนี้แหละเลเวลมากกว่านะครับแล้วก็เป็นเบลดเหมือนกันด้วยโอ้ชุดแฟชั่นเท่จัง นะฮะ
Three,
เนี่ย skill skill อ่าหนึ่งสองสามสี่ขวาสุดของผมอะที่เป็นรูปปอกดาบซามูไรอะแม่งเป็น
two, start.
skill พี วี พี ที่ดีมากนะฮะผมมักจะใช้มันเปิด เสมอ แพ้สู้ไม่ได้นะครับเออเนี่ยถ้าเขาเลเวลมากกว่าเราก็สู้ไม่ได้ไอ้ห่าเสียสถิติชนะต่อเนื่องหมดนะครับ แพ้แล้วเสียอะไรปะเดี๋ยวลองดูว่าถ้าแพ้ในการดวลหนึ่งหนึ่ง แรงลดไอ้ห่า เนี่ยหาเรื่องเสียเพชรมาลดแรงตัวเองบ้าปะวะ ไปต่อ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 ปั๊มแรงต่อ หมดการสถิติชนะต่อเนื่องนะครับเนี่ยเห็นไหมแรงเด็กๆก็เจอแต่เด็กๆไง ทำเป็นเก่าก็เจอเด็กนะทำเก่าก็เจอของจริงนะล่วงเลย <laughs> ต่อต่อต่อแม่ง สุ่มคนอ่อนๆมาให้หน่อยดิวะอย่าเอาคนเก่งมามาก อ๋อตอนนี้พลังตัวละครผมเท่าไหร่อ่ะผมผ่านหกขีดสิบสองแล้วครับคือกว่าจะผ่านโคตรวิ่งวนโคตรนานมากๆเลยนะฮะคือวิ่งวนให้ skill รีวิ่งวนให้ skill เอ่อลด attack ของเบลดมัน cooldown อ่ะวิ่งวนเป็นนาทีอ่ะกว่าจะกว่าจะเอ่อเข้าไปบวกบอสนะครับนานมากเกือบสิบนาทีอ่ะ แล้วยี่สิบเจ็ดเออมันต้องแบบนี้สิเนี่ยมาให้ฉันไต่หน่อย
Three, two, one,
ไม่ใช่เลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วยิงแรงนะไม่ใช่สเก่งขึ้นมานะ
start.
อ่าอ่า อืม สอง skill ร่วงนะครับ ไง เจอเด็กแล้วก็เก่งอยู่แล้ว
Huh. Such a simple task.
เออ แรงกลับมาเว้ย ไป ต่อต่อต่อ เฮ้ย เอา rune ฟ้ามาให้มั่งเหอะ เอา rune ที่ผมกำลังคัดอยู่นะครับ พยายามจัดเซต crit rate crit damage อะไรให้มากที่สุด เพราะเกมนี้เนี่ย เอ่อ crit rate ต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆเลย แล้วก็จะบอกว่าดาบที่ผมใส่อยู่ก็ผิด อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย ผมใส่ดาบอันนี้อยู่เว้ย เอ่อ มันเป็นดาบ Red Flame นะครับ ซึ่งมันเป็น piercing damage คือเจาะเกราะ สี่สิบจุดสาม แต่ดาบที่ผมอยากใส่จริงๆอ่ะ คือดาบนี้ อ้าว เฮียไม่ทัน เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ มันเป็นดาบ crit rate สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งไอหาดาบเจาะเกราะผมเสือกทำจนเป็นสีแดงไปแล้วไง แล้วเพิ่งได้ดาบ crit rate มาทีหลังนะครับ ต้องมานั่งปั้นให้เป็นสีแดงอีกอันนึง โห เรื่องยาว แม่งเรื่องยาวเลยเรื่องเนี้ย สามสิบสี่ ดาบโล่ โห เก่งนี่หว่าเฮียสู้ได้ปะวะ
Three,
อาจจะแพ้ได้
two, one, start.
จริงๆ ถ้าเล่นสาย arena ผมต้องเปลี่ยนเซต skill มาเว้ย เป็น skill แบบอันเนี้ย skill ฟันช็อปของผม skill ตัวเดียวเนี่ย เนี่ย skill เนี้ยแม่งต้องเอา up เต็ม ยี่สิบ มาเลย ถึงจะลง อันเนี้ยดี อืม ซ้ำเขาให้ โอเค คือดาบเดียวแบบครึ่งหลอดอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อยู่ มองตรง อยู่ สาย Blade PVP เก่งมาก
Such a simple task.
ส่วน เอ่อ rune สี่เหลี่ยมนะครับ ที่เป็น rune ลักษณะป้องกัน ถ้าที่ผมสังเกตจะมี option อยู่สี่แบบ คือกัน cri กัน damage เอ่อ อะไรอีกอะ จำไม่ได้แล้ว คือก็ยังไม่รู้เลยว่าอันไหนมันดีที่สุดนะครับ ไม่รู้เลือกใส่อันไหนดี แต่ถ้าเป็นอาวุธเนี่ย ผมมา อ่ะเดี๋ยวไปพูดถึงอาวุธต่อ เนี่ย ผมมา เนี่ย ตอนนี้ผมใส่ดาบอันนี้สึกทำเป็นสีแดงไปแล้ว แต่จริงๆเนี่ยอยากใส่ดาบ Snow Blossom เห็นไหม ออฟมันคือ crit rate นะครับ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมว่ามัน ผมอยากเล่น crit rate เออ ก็เลยเฮียทำดาบผิดไปละ ไปทำดาบแดงผิดอัน <laughs> สึกได้มาทีหลังนะครับ ก็ซวยไป ไม่เป็นไร ทำใหม่นะฮะ เล่นเรื่อยๆ เลเวลสามสิบห้า ไหววันนี้
Three, two, one, start.
เปิด skill ฟันชับก่อนเลยนะฮะ มันชื่อ skill อะไรไม่รู้ ผมเรียกส นี่ ชับ อืม
At last,
อ้าวตาย โอ้โหเฮียแม่ง
I am truly free.
โหดชิบหายเลยอะเลเวลสามห้าคนนี้ชื่ออะไรนะ ไม่ทันดูชื่อ skill ผมทีเดียวหมดหลอดเลยอะ เออ เฮียเจอของจริงว่ะ ของแข็งว่ะ เดี๋ยวก่อนลงได้กี่ครั้ง เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเซต skill ลองดู อันนี้ลองดู ลองดูนะ ลองดู เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนไอ้ skill ดาบเดียวของผมอะ ให้มันเป็นเลเวลเยอะๆหน่อย แล้วจะมาลองฟันคนอื่นก็ดูว่ามันจะเป็นยังไง ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ skill นี่ เซต B อ่า ไหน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 นี่นี่ skill นี้นะครับ นี่อัพเต็มสิบนะครับ อะไรอีกเดีย Leaping ไม่ได้ใช้ Winter Steel the Fox ไม่ได้ใช้ เนี่ย บัตโตจัตสึเนี่ย ผมว่า skill นี้แม่งโคตรแรงนะครับ Rising Dragon เหรอ นี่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  skill นี่แรง เออต้องเป็นโลตัสสอง skill โลตัสหนึ่งแม่งแอนิเมชัน skill แม่งช้ามาก นะมาแล้วก็นี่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  Kindred Spirit นะครับ แอปเต็มสิบไปเลย อีกอันหนึ่งที่ผมใส่อยู่มันเป็น skill Rising Dragon อ่านี่อ่ะมาเลยมาเลย นั่นไงแต้ม skill เยอะๆก็อย่างนี้แหละนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำคลิปบอกไว้นะครับ passive ที่เหลือก็ Attack Attack นะ ไป Attribute Passive เอ้ย ชึ่งนี่ใส่อันนี้ครับ skill damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ลองดูเซตนี้กัน เหลือได้อีกกี่ครั้งอะเหลือครั้งเดียว โอ้ไม่ค่อยเจอใครแล้วอะอ่ะเจอแล้ว เฮ้ยโหเมื่อกี้คนนี้มีฉายา Demon King ด้วยฉายาสีแดงอะแสดงว่าโหดกว่าผมนี่หว่า ผมใส่ Grim Reaper ฉายาสีม่วงเอง เลเวลสามสิบห้าโซซากุระ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยพลาดแล้วเสื้อผ้าไม่ได้ใส่น่ะ <laughs> เซ็งพอปรับเซตบีแล้วลืม ลืมใส่เสื้อผ้า
Three, two, one.
แล้วเลือดเหลือห้าพันบ้าเปล่าวะ จะไปสู้เขาได้ไง ไอ้ติงตอง อืม โชว์เขาให้ โชว์เขาให้ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ ชนะเฉยเลย ชนะเฉยเลย
I am truly free.
อ้าว ไอ้เหี้ยเขาเหลือหกสิบหกโอ้โห แม่งเอ้ย ลงมาเสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะครับ อ่ะ โอเค มามั่วๆนะครับสำหรับคลิป Field of Honor สั้นๆ Blade Master นะครับ <laughs> ก็ขำๆนะ อย่าไปซีเรียสนะครับ เนี่ยได้ skill damage อีกแล้วเซ็งว่ะ จะเอาคริเว้ย นะครับ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ